มาเบิ่งนำผมแหน่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เก็บกันต่อพี่น้อง เปิดทีเดียว เทิงเห็ดขม เห็ดเผิ้งขมพุ้นนะ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด เอา ไหนก็ไปก่อนพี่น้อง โอ้ โทษได้หลายนะครับ ของหลายพุ้นนะ เพิ่นล้ม โอ้ ตรงนี้นะพี่น้องเอ้ย คักหลาย พุ้นนะ บ่าววุฒิลูกอีสานไปไสน้อเนาะ คือมิดแท้เนาะ นี่นะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดบาดนี่ นี่บ่เต็มตาหนุ่มเกษตรซะบ่ครับบาดนี่ พุ้นนะ ป๊าดทีโต อลังการงานเห็ด เบิ่งนี่นะครับ เห็ดเฮาแหม มาโพดมาโพดแท้ เบิ่งนี่ บานเบิดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ดอยดอก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอันนี้พุ้นน่ะ เบิ่งอันนี้ได้ละพี่น้อง เบิ่งซอยหนุ่มเกษตรได้ละครับ เหลืองเออเหอะ ทางในก็มีพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ โพดโพ ร้อยดอกครับ 100 ดอก ยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ยังหลายครับ ยังเหลือเยอะเลย ทั้งพุ้นก็มีอีก แต่ว่าจะเอาได้บ่ โอ้ เห็ดออกเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะ หนุ่มเกษตรก็ค่าบ้านเขาอยู่ครับ บ่ได้ขึ้นมา ค่ายากบ้านเขาอยู่เพื่อนๆ ผู้ดี ไปทางใดบุบาดพี่น้อง น้องชายก็ได้ ร้อยดอกเลย ร้อยดอกแท้ๆ พี่น้อง บ่ได้นับ ยังไงก็ถึงแน่นอน 100 ดอก ป่านนี้จักหน่อยเนาะครับ เพราะว่าเห็ดบาน มันลักออกเนาะเพื่อน เพิ่นว่าฝนตกแฮง หนุ่มเกษตรก็คาเฮ็ดนาอยู่ ก็บ่ได้ขึ้นมา ให้มันหนุ่มเกษตรขึ้นมาก็ดี ได้เห็ดงามอยู่ อันนี้ก็งามอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นหังบานเนาะครับ โทษนะพี่น้องเอ้ย ทางในก็งามหลายเลย ไป จำไม้ไว้ปีรุ่นเนาะครับเนาะ โอ้ย หนุ่มเกษตรเกิดมาบ่เคยเห็นเห็ดออกหลายปานนี้ หมู่ออกก่อนเพิ่น โอ้ ร้อยดอกบุดี ร้อยดอก ร้อยดอกหวา อยู่นี่แล้ว น่าจะได้ 100 ดอกอยู่ บานเบิดแหม เน่าก็มีเต็มอยู่ น้องชายเอิ้นครับ มันบ่เห็นผม นี่นะพี่น้อง โพดคักโพดเนี่ย ถ้ามันอยู่ใกล้บ้านนี่ ให้ยายแกงพอดีเด้อพี่น้อง ถึงบานแต่ว่ากะแซ่บครับ เห็ดเหลืองนี่ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่นะครับ งามๆ เลย เชื้อเพิ่นจะหลายเนาะครับ อยู่นี่ ก็ได้ โอ้ เชื้อเห็ดหลาย คันเชื้อเพิ่นหลายเพิ่นกะ เอาเป็นเชื้อซะดอกนี้ โอ้ย เน่าบักหลายดอกเด้อเพื่อน แต่เสียดายให้ ว่านนี่ หมู่มาเก็บเห็ดนี่เพิ่นเก็บบ่ทั่วบ่ถึงเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่คันถืกฝนเพิ่นจะหวานไวนะครับ เพิ่นได้ความเย็น เก็บกองไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ย น้อยกี่ลม พุ้นนะ เบิ่งแน่นะพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ บาน แม่นผู้มักเอาไปเฮ็ดเชื้อเนาะครับเนาะ ที่คักอยู่ ได้มักเลยล่ะครับนี่ เมื่อวานนี่สิงามเลยครับ แม่นเมื่อวานนี่สิจุ่มงามขนาดแล้วพี่น้องนี่ แต่ว่าก็ยังได้เบิดสุดอกอยู่ครับ มันบานก็ได้เบิดสุดอกอยู่ ต้องคอยเก็บเนาะครับ แต่ว่ากะดอกแข็งอยู่เด้อเพื่อนๆ ดอกแข็งดี หน่อยดอกเด้อเพื่อนๆ เด้อจุ่มเด้อครับ อยู่ข้างล่าง เก็บยาวๆเลยครับคลิปนี้ น้องเบิ่งจุ่มเพิ่น มีจุ่มพร้อม สงสัยจะสุดแล้วครับ เห็ดเหลืองนี่คันแม่นเพิ่นออก ออกหลายเด้อพี่น้อง มันจะเป็นหมู่ใหญ่เลยครับ นี่ครับ ลูกน้อยเพิ่น ก็ยังมีลูกน้อยอยู่เนาะครับ ไข่น้อยอยู่ นี่พี่น้อง มันดันดินขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าลุ้นกันนะครับ คาดว่าจะได้อยู่จักมื้อเนาะพี่น้อง คันยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ก็จะได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมกันเนาะครับ นี่นะครับ หมู่ก็ได้ สวยๆเลยนะครับ ไปพี่น้อง บาดนี้ เอาเข้ากะต่าครับบาดนี้ โอ้ สันกล้องลายตากะขอโทษขออภัยหลายเลยพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันแล้วเด้อครับนี่ เหลืออีกอยู่ คลิปนี้ก็หนุ่มเกษตรก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง หนุ่มเกษตรก็เดินทางมาตากาฬสินธุ์นะครับ มาเก็บเห็ดอยู่สกลนคร ของปี 67 เนาะครับ ในวันอังคารเนาะครับ วันอังคารที่ 2 เนาะครับ มื้อนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ